พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ
สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น จัดโครงการจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ โดยมีกิจกรรมถ่ายทอดองค์ความรู้ตามหลักสูตรจิตอาสา 904 และกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา บริเวณชุมชนคุณธรรมวัดธาตุพระอารามหลวง โดยมีนายพันเทพ เสาวโกศล ปลัดจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานเปิดกิจกรรม โดยท่านปลัดจังหวัดขอนแก่นกล่าวว่า โครงการจิตอาสาพระราชทาน เป็นโครงการตามแนวพระราชดำริ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดตั้งขึ้น เพื่อให้ประชาชนมีความสมัครสมานสามัคคี รู้จักการให้และช่วยเหลือผู้อื่น เพื่อประโยชน์ส่วนรวม และระลึกไว้ว่า โครงการจิตอาสาเป็นโครงการที่จะต้องทำตลอดไป โดยครั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจากผู้ผ่านการอบรมหลักสูตรจิตอาสา 904 ในการฝึกอบรม มีหัวข้อการบรรยายประกอบด้วย ความรู้เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ความรู้เกี่ยวกับหลักสูตรจิตอาสาพระราชทาน 904 และการฝึกบุคคลท่ามือเปล่า การร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนา ทำความสะอาด ปรับปรุงภูมิทัศน์ บริเวณรอบวัดธาตุพระอารามหลวง สำหรับผู้เข้าอบรมเป็นบุคลากรในสังกัดสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น และประชาชนจิตอาสา เพื่อให้เกิดความสมัครสมานสามัคคี สร้างระเบียบวินัย และนำความรู้ที่ได้รับไปช่วยเหลือผู้ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์วิกฤต รวมทั้งเสริมสร้างความมั่นคงของชาติ
ที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวม